สมาร์ทโฟน Sony Xperia สิบเจ็ด กำลังรับอัปเดต Android 16 แต่ที่น่าสนใจคือการเพิ่มคุณลักษณะใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้น อัปเดตใหม่ล่าสุดของ Sony ให้กับ Xperia สิบเจ็ด นี้ไม่ใช่แค่ Android 16 แต่ยังมีการเพิ่ม Modes ซึ่งเป็นการปรับแต่งการตั้งค่าต่างๆ ให้สามารถกำหนดค่าได้อย่างละเอียดทั้งในเรื่องของการใช้งานทั่วไปการตั้งค่าสีแสงการปรับแต่งการใช้งานเสียงและอื่นๆ อีกมากมาย แต่ที่น่าสนใจคือการเพิ่ม Recommended ซึ่งเป็นการแนะนำการตั้งค่าต่างๆ ตามสถานการณ์การใช้งานของผู้ใช้เช่นการปรับแต่งการใช้งานในโหมดการท่องเที่ยวการใช้งานในโหมดเกม และอื่นๆ ทำให้การใช้งานสะดวกและเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ อัปเดตนี้มีขนาดประมาณ หนึ่ง จี บี และสามารถอัปเดตผ่าน OTA Over the Air ได้อย่างง่ายดายผู้ใช้สามารถเข้าไปตรวจสอบอัปเดตในเมนู Settings About Phone Software Update ได้เลย แต่ที่น่าสนใจคือการเพิ่มคุณลักษณะ Screen Mirroring ที่ช่วยให้การแชร์หน้าจอไปยังอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างสะดวกและน่าสนใจมากที่มันจะเป็นอะไรกันแน่ มาใช้งานแล้วจะรู้ และอีกหนึ่งคุณลักษณะที่น่าสนใจคือ Side Sense ซึ่งช่วยให้การใช้งานสะดวกขึ้นโดยใช้การสัมผัสเพื่อเข้าถึงคำสั่งต่างๆ โดยไม่ต้องกดปุ่ม อัปเดตนี้เป็นการเพิ่มคุณค่าของ Xperia สิบเจ็ด อีกมิติหนึ่งทำให้มันกลายเป็นสมาร์ทโฟนที่มีความหลากหลาย และสามารถปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่คุณคิดว่าคุณลักษณะใหม่ๆ นี้จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การใช้งานของคุณอย่างไร มาใช้งานแล้วจะรู้ว่ามันสุดยอดแค่ไหน อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการใช้งาน Xperia สิบเจ็ด กับ Android 16 นี้ด้วยนะ